คนที่ว่าความมาสามสิบปีสี่สิบปีนะ เออ รู้จักทนายเก่งๆในแว่นแคว้น เออ แล้วทีนี้เรา โอ้ไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> เออ ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป วันที่ยี่สิบแปดเนี่ย วันที่ยี่เอ่อ วันที่ยี่สิบแปดก็รอ ว่าศาลท่านจะว่ายังไง จริงๆแล้วเนี่ย เขาคิดว่าฝั่งตรงกันข้าม ฝั่งตรงกันข้ามคงคิดว่าวันนี้ศาลต้องประทับรับฟ้องต้องโน่นนั่นนี่อะไรเยอะแยะมากมายที่ในสิ่งที่เขาวาดฝันไว้ ในสิ่งที่เขาวาดฝันไว้คงโน่นนั่นนี่แหละ แต่มันไม่เป็นดังฝันนะ อืม รู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แต่สิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณคิดว่า คุณคิดว่าทนายทนายของไอ้ไหลจะเป็นอีกคนนึงเหรอ อืม นั่นแหละอย่าประมาท คนอื่น
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน วันนี้ถือว่าเป็นวันเปิดตัว เปิดตัว ทนายทนาย เอ่อ ทนายณแต่อย่างเป็นทางการแล้วกัน อืมถือว่าเป็นทนาย ถือว่าเป็นวันเปิดตัวทนายผมแล้วกัน ผมก็เก็บเงียบมา นานพอสมควร ไม่อยากจะ ให้เขารู้ว่าทนายของ ไอ้ไหลนั้นเป็นใคร อืม เดี๋ยวรอดู วันที่เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า เขาน่าจะเอาเคสอยู่ที่อุบลราชธานีไปเทียบ ฝั่งตรงกันข้าม ฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะเอาเคสอยู่ที่อุบลราชธานีไปเทียบว่า ไม่เกินสองชั่วโมง ตอนนั้น ตอนนั้น อยู่ที่อุบลเนี่ยประมาณสองชั่วโมง ประมาณนี้ก็ ไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องโน่นนั่นนี่ก็คือแป๊บเดียวก็คือ ประทับรับฟ้อง อยู่ที่อุบลราชธานีนะ อยู่ที่อุบล ก็ว่ากันไป ใช้เวลาอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมง วันนี้วันนี้ พอมาถึงวันนี้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ ไม่ว่าคนที่ ดูถูกเหยียดหยามทนายผม พูดมาหลายหลายวันละ แล้วก็ โน่นนั่นนี่ระเบิดเถิดเทิง อ่า วันนี้ก็คงเข้าใจแล้วว่า บางครั้งบางทีนี่นะ บางครั้งบางทีนี่นะ อย่าประมาทคนอื่น อย่าไปดูถูกคนอื่นให้มันมากนะ <laughs> อย่าไปดูถูกคนอื่นให้มากๆนะ เออ <coughs> สวัสดีแม่ตะเพชรครับผม จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นโชคมันเป็นโชคชะตา อืมมันเป็นโชคชะตา วาสนาของผมที่ ที่ได้เจอทนาย ทนายที่ ว่าความมาหลายหลายสิบปีมากนะ อืม นะครับ ก็ถ้าถ้าทนาย คือคน ผมไม่คิดไม่ฝันว่า ผมไม่คิดไม่ฝันว่ามัน บางครั้งบางทีเนาะเราก็นั่งนึกอยู่อะไรยังไงก็เลย นึกขึ้นได้ อืม มันก็ เป็นโชคชะตาแล้วกัน ผมจะพูดอะไรลึกมากไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาไปทำประเด็นต่ออีก ก็ถือว่าเป็น เป็นผู้มีผู้มีพระคุณกับวงตระกูล วงตระกูลนี้มากนะครับ ทนายท่านนี้เป็นเป็นผู้มีพระคุณกับคนอยู่ในครอบครัวผม ตั้งแต่ผมยังอยู่ปหนึ่งปสองนู่นแหละ อืม ตั้งแต่อยู่ปหนึ่งปสองแต่ว่าเรา เราไม่กล้าเราไม่กล้าไปรบกวนท่าน อืมเราไม่กล้าไปรบกวนทนายท่านนี้เลย เพราะว่า ด้วยความเกรงใจด้วยความเกรงใจกับทนายท่านนี้คือเราไม่กล้าไปรบกวนทนายท่านนี้เลย นะครับ เขาก็ น่าแต่รู้จักตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ปหนึ่งปสองนู่นแหละ อืมอยู่ปหนึ่งปสอง ตั้งแต่ ไม่ใช่ว่ารู้จักตอนอยู่ปหนึ่งปสองคือรู้เรื่องแต่ยังไม่เคยเห็นหน้าว่า คนที่มีพระคุณต่อ คนอยู่ในครอบครัวของผมเนี่ยทนายท่านเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง <laughs> มีแต่พ่อแม่มีแต่ตาชาและยายสมควรเล่าให้ฟัง อืมมีแต่ตาชาและยายสมควรเล่าให้ฟังว่า ทนายท่านเนี้ย เออทนายท่านนี้เป็นผู้มีพระคุณอยู่ในครอบครัวเรา อืม แล้วผมก็เชื่อว่า ผมก็เชื่อว่า ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเสียศูนย์รู้จักทนายท่านนี้ไหม อืม รู้จักทนายทนายคนนี้ไหมแต่คนอยู่ในครอบครัวไม่ว่าตาชาญและยายสมควรเคารพนับถือทนายท่านนี้มาก อืม เพราะเขาเป็นคนที่มีพระคุณกับคนอยู่ในครอบครัวเรา แล้วที่สำคัญนี่นะ และที่สำคัญนี่นะ อันนี้มันเป็นแค่ฉากเริ่มต้นนะ ผมไม่รู้ว่าพูดแล้วมันจะมันจะอะไรมากมายหรือเปล่าไม่รู้มัน ถ้าแม่ถ้าผมพูดไปแล้วมันเกินเลยก็แม่ก็พิมพ์มาแล้วกัน คนที่ คนที่ว่าความมาสามสิบปีสี่สิบปีนะ เออ รู้จักทนายเก่งๆในแว่นแคว้น เออ แล้วทีนี้เรา โอ้ไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> เออ ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป วันที่ยี่สิบแปดเนี่ย วันที่ยี่เอ่อ วันที่ยี่สิบแปดก็รอ ว่าศาลท่านจะว่ายังไง จริงๆแล้วเนี่ย เขาคิดว่าฝั่งตรงกันข้าม ฝั่งตรงกันข้ามคงคิดว่าวันนี้ ศาลต้องประทับรับฟ้องต้องโน่นนั่นนี่อะไรเยอะแยะมากมายที่ในสิ่งที่เขาวาดฝันไว้ ในสิ่งที่เขาวาดฝันไว้คงโน่นนั่นนี่แหละ แต่มันไม่เป็นดังฝันนะ อืม รู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แต่สิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณคิดว่า คุณคิดว่าทนายทนายของไอ้ไหลจะเป็นอีกคนนึงเหรอ อืม นั่นแหละอย่าประมาท คนอื่น แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม คนที่รู้กฎหมาย คนที่รู้กฎหมายนะ อันนี้ผมไม่ผมไม่มี ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอะไรมากมายหรอกเพราะว่าไม่ได้จบนิเทศศาสตร์ไอ้ไม่ได้จบนิติศาสตร์ไม่ได้จบเรื่องกฎหมายมานะ ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากมายหรอก แต่ผมเคย แต่ผมเคย เคยได้รับความรู้ดีๆ ผมได้เคยได้รับความรู้ดีๆ จากทนายท่านหนึ่งว่า เรื่องที่อยู่ในศาล ให้เก็บไว้ อย่าเอามาพูด อย่าเอามาอะไร เพราะมันจะเป็นการหมิ่นศาล เพราะเป็นการจะโน่นนั่นนี่ละเมิดหลายๆอย่าง ตอนที่ ตอนที่ผม ตอนที่ผมสู้คดีอยู่ที่อุบลราชธานี ทนายท่านหนึ่งก็ท่านก็แนะนำนะ ว่าเรื่องที่อยู่ในนั้นไม่ต้องออกมาพูด แต่วันนี้มันก็เป็นเรื่องตลกเนาะ มันเป็นเรื่องตลกเนาะ ผมไม่รู้ว่า เรื่อง เรื่องที่ วันนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันดิ้นเพราะอะไรยังไงต้องเอามาพร่ำระเบิดเถิดเทิง อืม แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องว่าอยู่ในอยู่อยู่วันเนี้ยเรื่องวันนี้คืออะไรหรอก <laughs> เออ แต่ผมเชื่อว่า ทนายทนายท่าน น่าจะกำชับว่า อะไรเป็นยังไงแต่ก่อนเนี่ยผมอยู่ที่คดีอยู่ที่อุบลเนี่ย มันมีอย่างเดียวคือต้องเงียบแหละ อืม ก็ว่ากันไป